คลิปนี้ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ ที่พี่ที่ไปซื้อของมาแล้วก็ให้ดูราคาสินค้าณปัจจุบันนะคะว่าเท่าไหร่ และคลิปนี้พี่ที่จะพาไปดูนะคะว่าพี่ที่ทำกับข้าวอะไรนะคะ จะมาทำกับข้าวอย่างหนึ่งนะคะ ไก่กับซอสถั่ว เข้าครัวกันค่ะ ก็เอาวอลนัทมาตำนะคะ เดี๋ยวจะตำให้มันละเอียดประมาณหนึ่งนะคะ วอลนัทหน้าตาประมาณนี้นะ เหมือนสมองนะคะ รูปร่างคล้ายสมอง พี่ที่ก็ตำเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เห็นแล้วก็นึกถึงก๋วยเตี๋ยวเลยนะคะ ถั่วบด <laughs> ยังไม่เคยลองเลย ก๋วยเตี๋ยวใส่วอลนัทบดนะคะ ถั่ววอลนัทบด สามีพี่ที่ทอดไก่เสร็จแล้วนะคะทอดไก่แล้วก็เตรียมหั่นหอมไว้นะคะ เดี๋ยวจะเอาหอมมาทอดกับใบกระวานนะคะ เพิ่งซื้อมาค่ะ มาเป็นเซตแบบนี้ Baby, this set how much?
200 first. But we don't need this set, baby.
200 first?
You want to put all?
No, this set for cook something else, love. It
Yeah, but only have this one, have this one ready.
Yeah.
200 fils.
Are we gonna use too much or just few leaf?
Two leaves.
Two leaf? ใช้สองใบนะคะ
Yalla, be fast.
ใบกระวาน Baby, why are we like this one with the peanut?
They do like this, baby. This is the way, baby.
To make peanut dry or what?
Like,
To make smell?
to make it like done, you know?
Done?
Mm.
It's not done before or what? Peanut?
To make it have smell then. I don't know what's the word. Where's the cover? It was here, around here.
Is that enough yet?
No more. Where's the cover, baby?
What cover? On the sink? Can I close now? I feel like it's enough.
No, I will put the sauce now.
Can I close now?
No need. Just one second. Need to put the sauce.
Smell, smell now.
Yeah, good. Tell us me.
Before it's burnt lah.
Okay.
Close.
Close.
ตอนนี้ใส่ทาฮิน่านะคะ หรือว่างาขาวบดนะคะ แล้วก็ใส่น้ำเชื่อมทับทิมนะคะ แล้วก็นั่นก็ถั่วนะคะ ถั่ววอลนัท How you gonna do with this? Just stir the sauce like that.
Mm.
And then put in the chicken after.
Mm-hmm.
The chicken already soaked with the water.
It's boiling now.
ใส่ซอสลงไปแล้วนะคะที่ผสม แล้วก็ ซอสทับทิมเนี่ยใช้ไปประมาณนี้เลยนะคะ Baby, you use this sauce, pomegranate sauce. Is that sweet yet or no?
No.
Not sweet that much.
No.
ตอนนี้ก็ใส่ แคนเบอรี่แห้งลงไปนะคะ ที่พี่ที่บอกว่าจะซื้อที่ซื้อมานะคะ ตอนแรกว่าจะซื้อมากินเล่นนะคะ เพราะว่าพี่ที่ชอบนะคะ ชอบกินเล่นนะ ก็ จะใส่ลงไปด้วยนะคะ พี่ที่กะว่าจะ ใส่แอปเปิลเขียวด้วยนะคะ แคนเบอรี่แห้งกับแอปเปิลเขียวเนี่ย คือเขาไม่ได้ จากที่ดู คลิปของคนที่เขาทำนะคะ เขาไม่ได้ใส่นะคะ แต่พี่ที่ก็อยากจะเพิ่มเติมลงไปนะคะ Baby, this dish from which country?
Iraq.
Iraqi?
Mm-hmm.
Iraq? อาหาร อันนี้นะคะจากประเทศอิรักนะคะ มันมีคนบาเรน ใน Instagram นะคะ ใน IG เขาทำอาหารหลากหลายเชื้อชาตินะคะ อาหารไทยเขาก็ทำนะคะ ก็ เขาก็โพสต์เอาไว้นะคะ พี่ที่ก็เห็นสามีพี่ที่เห็นก็เลย ลองมาทำดูนะ เพราะว่ามันไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะ ทำเหมือนจะง่ายนะคะ แล้วก็ของไม่เยอะนะคะ พี่ที่ก็เลย สามีพี่ที่ก็เลยมาลองทำให้ทานนะคะ Wait, not salty นะบอกว่า แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็ใส่เกลือลงไปแล้วนะคะ แต่ว่าใส่น้อยนะคะ ไม่พอสามีพี่ที่ก็เลยโรยลงไปเมื่อกี้นี้ ก็ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวพีทรี่จะ หั่นแอปเปิลแล้วก็ใส่ลงไปนะคะ ตอนนี้สามีกำลัง ตุ๋นอยู่นะคะ ก็อยากให้ไก่มันนุ่มนะคะ ก็เลยจะทิ้งไว้ ไฟอ่อนนะคะ จะทิ้งไว้สักระยะหนึ่ง แคนเบอรี่ซอสแคนเบอรี่ที่ใช้นะคะขวดนะประมาณ 320 กรัมนะคะ ก็ใช้ไปครึ่งขวดเลยนะคะ พี่ที่ยังไม่ได้ชิมนะคะว่ามันหวานหรือว่าไม่หวานนะคะ ก็ เห็นสามีบอกว่าอร่อยแล้วก็ ค่อยเติมทีหลัง ค่อยปรุงทีหลังนะคะพี่ที่ถ้าชอบรสชาติไหน จริงแล้วใส่แคนเบอรี่เนี่ย พวกลูกเกดอะไรเงี้ยที่นี่นะคะ ข้าวหมกอะไรเงี้ย ข้าวหมกบางชนิดเขาก็ใส่ลูกเกดอยู่แล้วนะคะ พี่ดีก็เลยคิดว่าจะลองใส่ลูกเกดดูนะคะ ว่า มันจะอร่อยหรือเปล่านะคะ ก็แคนเบอรี่นะคะ ลูกเกดจากแคนเบอรี่ คิดว่าน่าจะอร่อยนะคะ พอดีว่า แคนเบอรี่เซตนี้มันก็หวานด้วยค่ะ มันไม่ออกเปรี้ยวนะคะ พี่ๆก็เลยเอามาใช้ในนี้ แล้วก็ แอปเปิลเขียวนะคะ มันก็น่าจะไม่หวานมากนะคะ น่าจะหวานหวานเปรี้ยวๆ พี่ๆก็เลยอยากจะเอามาใส่ในนี้ด้วยนะคะ ตอนนี้พี่ๆก็ใส่แอปเปิลเขียวลงไปแล้วนะคะ ก็ สามีพี่ๆก็ปิดแล้วนะคะ ปิดไฟแล้วนะ ปิดแก๊สแล้ว พี่ก็เอาลงไปใส่นะคะ ไม่อยากให้มันนิ่มเกินไปนะคะ อยากให้มันกรุบกรุบกรอบๆนะคะ อุ้ย ขึ้นฝ้าเลย ก็ ไม่รู้จะออกมาเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวพี่จะปิดฝาทิ้งไว้นะคะ จริงๆแล้วน้ำมันต้องงวดลงกว่านี้หน่อยนะคะ แต่มันเป็นน้ำเกินไป มันเหลวเกินไปนะคะ มันต้องเป็นแบบซอสคลุกคลิกนะ มันจะ เหมือนกับสเต็กกับน้ำราดอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ว่านี่ ไม่ได้ทำนานแล้วนะคะ กำลังจะทานแล้วนะคะ Maybe you try cranberry yet?
Yeah.
You try apple too now? How is it?
Mm. Good.
How is going with?
Going well. Good choice.
You think like next time you will add apple or no?
Yeah.
What about cranberry?
Mm.
Happy, yeah. พี่ก็ทานชิมแล้วนะคะ ก็โอเคนะคะ ไม่เหมือนที่เคยทำแต่ก่อนนะคะ จริงๆแล้วซอสมันต้องข้นกว่านี้นะคะ แต่สามีพี่ที่เขาชอบแบบนี้นะคะ เพราะว่า เขาคิดเอาไว้แต่แรกแล้วนะคะ ว่าจะให้รสชาติออกมาประมาณนี้นะคะ ก็โอเคค่ะ ถ้า ใครจะ ปรับแต่งยังไงก็ หรือจะเพิ่มเติมจะใส่อะไรลงไปก็แล้วแต่นะคะ ตามชอบเลยนะคะ เพราะว่าอันนี้ที่ทำก็แตกต่างจาก ในคลิปที่เห็นอยู่แล้วนะคะ ในคลิปที่พี่ๆเคยเห็นนะคะ แตกต่างจากคนที่เขา ทำแล้วก็โพสให้ดูนะคะ ถ้าใครอยากจะเพิ่มเติมอะไรก็ใส่ลงไปได้นะคะ จะเป็นผลไม้ชนิดอื่น ก็แล้วแต่เลยนะคะ ตามชอบสามีพี่ที่บอกว่าแต่ก่อนที่เคยทำนะคะ แต่ละครั้งที่ทำเนี่ยทำแบบข้นแล้วมันข้นเกินไปนะคะ มันฝืดนะคะ ฝืดคอ คราวนี้ก็เลยอยากได้แบบเป็นเหลวหน่อยนะคะ เป็นน้ำเหลวๆหน่อยนะคะ ถ้าใครอยากได้แบบน้ำข้นก็ใส่ทาฮิน่าเพิ่มนะคะ ก็ทาฮิน่าก็คือซอสงาขาวบดนะคะ Baby,
Yeah.
that guy who making this one, this dish, he eating with the bread. He said should eat with the bread, right?
Yeah.
ในคลิปเขาจะกินกับขนมปังนะคะ แต่ว่าพวกเรากินกับข้าวสวยนะคะ What name this dish?
دجاج فيسوجيني.
Visucini.
Mm.
Visucini.
Mm.
Visucini.
Yeah.
โอเค ชื่ออาหารนะคะวิซูจีนี่นะคะ ที่สามีบอกมาวิซูจีนี่เป็นอาหารจากประเทศอิรักนะคะ สามีพีทรี่ก็ลองทำตามดูนะคะ จากโพสต์ของคนบาเรนนะคะ ที่เขาทำอาหารหลากหลายเชื้อชาตินะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะสำหรับอาหารในครั้งนี้นะคะวิซูจีนี่ไก่ ถ้าใครอยากจะลองทำตามดูนะคะ ก็ลองทำตามดูได้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ